4 ราศีดวงดีเรื่องการเงินและโชคลาภแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นกราฟดวงการเงินพุ่งทะลุเพดาน เมื่อจังหวะดวงดาวขึ้นใครก็ต้านไม่อยู่ ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีพบว่ามีอยู่เพียง 4 ราศีเท่านั้นที่ดวงชะตาดีโดดเด่นปังสุดพลังในด้านการเงิน รายได้มากมายมั่งมี แถมมีโอกาสได้ลาภอีกต่างหาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดีเรื่องการเงินและโชคลาภได้แก่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม สำหรับชาวราศีพิจิก มีโอกาสขยับฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีได้ เพราะรับทรัพย์จากหลากหลายทาง รายได้ในช่วงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ หยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองได้ทั้งสิ้น หากวางแผนเก็บออมหรือลงทุนได้ดีจะขยับฐานะดีขึ้นได้ในไม่ช้า โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกที่สะสมแต้มบุญมามาก ก็จะยิ่งมีลุ้นโชคลาภก้อนใหญ่เกินความคาดหมายอีกด้วย หากใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเสี่ยงโชค ก็จะมีโชคลาภจากการงานมากพอตัว ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ยิ่งขยันยิ่งรวยสำหรับชาวราศีกรกฎ หากใครที่ค้าขายทำธุรกิจจะมีรายได้ดีมากในช่วงนี้ อะไรที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้จะเริ่มเห็นผลชัดในเดือนนี้ ทำให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย หากใครที่มีงานประจำแล้วทำอาชีพเสริมหรือมีธุรกิจของตัวเองร่วมด้วย มีโอกาสได้จับกำไรก้อนโตเกินกว่าที่คาดหวังไว้ หากคาดหวังโชคลาภก้อนใหญ่ แนะนำให้รีบสะสมบุญให้มากๆเข้าไว้จะสำลิดผล ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดหรือทำอาชีพใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก หากใครที่มีงานประจำและทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมก็มีโอกาสปัง รายได้มากมี สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงเดือนนี้ ทั้งยังมีโชคลาภให้พอชื่นอกชื่นใจจากทั้งการเสี่ยงโชคและจากการงาน รับทรัพย์จากทุกทางจริงๆ หากเป็นสายสะสมบุญจะยิ่งดี เพราะมีโอกาสทำให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างปราศจากอุปสรรค ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์ดวงของคุณกำลังจะมีข่าวดีด้านการเงินในอีกไม่ช้า โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้ เรียกว่าเป็นช่วงแห่งการกอบโกยเลยก็ว่าได้ หากใครทำงานประจำจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทน หรือรายได้ที่เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ ส่วนใครที่มีอาชีพเสริมเพิ่มเติม หรือทำการค้าขายมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ราศีกันย์จะมีโอกาสได้กำไรงอกงามอย่างเกินคาดหมาย ทั้งยังมีความเป็นไปได้ที่จะขยายธุรกิจให้เติบโตขึ้นอีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แบบพิเศษใส่ไข่ แนะนำให้ทำบุญวัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นมงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดีเพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ